อันยองสวัสดีครับทุกคน วันนี้โอติ่งป้ายยาขอเสนอ จอนโซมี นักร้องสาวลูกครึ่ง แห่งค่าย YG เรื่องราวน่าสนใจของเธอจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ล่าสุดวันที่ 2 สิงหาคม 2021 โซมี คัมแบ็กด้วยซิงเกิล DUMB DUMB อย่าลืมไปรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงกันด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับ จอนโซมี หรือเอนนิกโซมีดูมา เธอเป็นสาวดัชแคนาเดียน โคเรียน พ่อของเธอ แมทธิวดูมา เป็นลูกครึ่งดัชแคนาเดียน ส่วนคุณแม่ จอห์นซอนฮี เป็นชาวเกาหลี ทำให้เธอถือถึง 3 สัญชาติ โซมีเกิดที่ออนแทรีโอ แคนาดา แต่เมื่ออายุได้เพียง1 ขวบ ครอบครัวของเธอก็ย้ายมาที่เกาหลีใต้ เธอมีน้องสาว1คน ชื่อเอเวอลีน ด้วยความที่พ่อของเธอเป็นนักเทควันโด ทำให้โซมีได้ฝึกฝนตั้งแต่เด็กโดยได้ถึงสายดำขั้น 3 ปี 2013 โซมียังเคยปรากฏตัวในฐานะหนึ่งในตัวแทนของทีมสาธิตเทควันโดของโรงเรียนประถมมีดง ผ่านรายการ Let's Go Dream Team ซีซั่น 2 ซึ่งโซมีก็ใช้แววศิลปินมาตั้งแต่ในรายการนี้แล้ว
Of us, they keep me thinking that we almost had it all. We could have had it all.
ในเดือนสิงหาคม 2014 เธอ แม่ และยายของเธอ ไปปรากฏตัวในรายการ Hello Counselor ในตอนที่ 187 และเธอยังไปปรากฏตัวในภาพยนตร์ปี 2014 เรื่อง Ode to My Father โดยแสดงร่วมกับพ่อและน้องสาวของเธอด้วย เธอจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยม ชองดำเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2017 และฮาร์ลิม Multi Art School ในสาขา Practical Music และ Vocal เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2020 จุดเริ่มต้นของโซมีในการเข้าสู่วงการ เกิดขึ้นเมื่อปี 2014 เธอไปออดิชั่นเข้าสู่ค่าย JYP ด้วยเพลง Lonely ของ 2NE1 ก่อนจะได้เข้าไปเป็นเด็กฝึก
곁에 있어도 baby I'm so lonely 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 lonely.
หลังจากนั้นไม่นานก็ได้ปรากฏตัวในมิวสิกวิดีโอเพลง Stop Stop It ของ GOT7 ต่อมาเธอเป็นหนึ่งในเด็กฝึกที่เข้าไปแข่งขันในรายการ 16 รายการ Survival ของช่อง Mnet ในปี 2015 ที่แข่งขันกันจากเด็กฝึก 16 คนจากค่าย JYP เพื่อหาสมาชิกที่จะได้เดบิวต์ในนามวงใหม่ของค่าย JYP ในโชว์แรก เธอได้แสดงเทควันโด กีฬาที่เธอผูกพันมาตั้งแต่เด็ก หลังจากนั้นโซมีก็ทำผลงานมาได้ดีตลอดทั้งรายการ แม้ว่าสุดท้ายแล้วโซมีจะไปไม่ถึงฝั่งฝัน เธอเป็นหนึ่งใน 7 คนที่ไม่ได้เดบิวต์ เธอกลับมาฝึกต่อ กับทางค่าย หลังจากนั้นปีต่อมาโซมีก็ถูกส่งไปแข่งรายการ Produce 101 ในฐานะตัวแทนหนึ่งเดียวของค่าย ซึ่งโซมีก็โดดเด่นมากๆในรายการนี้ก่อนจะจบอันดับที่ 1 ของรายการ ได้รับคะแนนโหวตกว่า
1위에서 딱 2위에 딱 되니까
858,333 คะแนน และได้เดบิวต์กับ IOI ร่วมกับนายอง หัวหน้าวง เซจอง ชองฮา แชยอน คยอนกยอง หรือโจเจชง โซเย ยอนจอง ยูจอง โดยอน และมินา โดยเธอเป็นมักเน่น้องเล็ก พร้อมด้วยตำแหน่ง Lead Dancer Lead Vocal Rapper Face of the Group และ Center IOI เดบิวต์อย่างเป็นทางการ ภายใต้สังกัด YMC Entertainment ด้วยมินิอัลบั้มแรก Chrysalis ซึ่งนำมาโดยเพลง Dream Girls แม้ว่าวง IOI จะมีระยะสัญญาแค่ 1 ปี แต่ IOI ก็ฝากเพลงดังไว้หลายเพลง ไม่ว่าจะเป็น Crush What a Man No Mu No Mu No Mu และซิงเกิลส่งท้ายอย่าง Downpour
괜찮아요. 금방 지나갈 소나기죠.
นอกจากนี้ในช่วงเวลาที่ได้อยู่กับ IOI โซมีก็มีเพลงร่วมกับสมาชิก IOI ยูจองกับชองฮา และคีฮียอนจากวงไดอาในซิงเกิล Flower Wind and You
햇살과 바람이 완벽한 날씨, 이 길을 걷고 있는 우리와 닮았지. 달콤한 연인.
และได้เป็น MC รายการ The Show ร่วมกับอูชิน Up Tension ก่อนจะอำลารายการไปวันที่ 25 เมษายน 2017 และเธอยังเคยไปเล่น MV เพลง White Night ของ Up Tension มาแล้วด้วย ต่อมาโซมีได้เซ็นสัญญาเดี่ยวกับ JYP วันที่ 9 มกราคม พอหลังจากหมดสัญญากับกิจกรรมวง IOI โซมีก็กลับมาดำเนินกิจกรรมต่อกับทางค่าย JYP โดยได้ไปร่วม collab กับศิลปินอื่นๆ รวมถึงรายการวาไรตี้ต่างๆ เริ่มจากเข้าร่วมรายการ Sister Slam Dunk 2 ร่วมกับคิมซุก ฮงจินคยอก คังเยวอน ฮันแชยอง ฮงจินยอง และมินจี วันที่ 9 มีนาคมก็ได้ปล่อย collab ซิงเกิลร่วมกับอีริกนัมในเพลง You Who
Welcome to my la la land. 너와 두 눈을 맞출 땐.
ก่อนที่ต่อมาในวันที่ 12 พฤษภาคม จะมีโปรเจกต์เกิร์ลกรุ๊ปในชื่อ Onnies ผ่านรายการ Sister Slam Dunk Season 2 โดยได้ปล่อยเพลง Right และเพลง La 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 Song
Yeah, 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 yeah.
넌 내가 어떤 꿈 꾸는 것 같니? We got it. 오늘 난 예쁜 거 맞지? 끝내주는 거 맞지? 다닐 때면 노래가 들려. 너는 내게 제일 반가운 멜로디거든.
วันที่ 28 มีนาคม 2017 SOMI ยังได้เข้าร่วมรายการ Idol Drama Operation Team รายการบันเทิงทางเว็บของ KBS โดยเธอเล่นเป็นนักเรียนม.ปลาย ชื่อโบรัม โดยได้ร่วมงานกับรุ่นพี่ในวงการนำมาโดย มุนบยอน มามามู ซึลกิ เรเวเวต คิมโซฮี ดีอาน่า โซนามู You Are Oh My Girl ซูจองเลิฟลิส และมีการถ่ายทำครั้งสุดท้ายในวันที่ 9 พฤษภาคม สมาชิกทั้ง 7 ยังได้มีโปรเจกต์เกิร์ลกรุ๊ปในชื่อ Girls Next Door และออกซิงเกิลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเพลงประกอบรายการในเพลง Deep Blue Eye
시큰한 듯 부드러운 네 미소 녹아버릴까.
ต่อมาในเดือนพฤศจิกายน 2017 SOMI ได้ร่วมร้องในดิจิตอลซิงเกิลของจุนเคในเพลง November to February
뜨겁던 1월 지나 쌓인 눈은 녹지가
ก่อนที่ในวันที่ 20 สิงหาคม ปี 2018 SOMI จะตัดสินใจแยกทางกับค่าย JYP และเดือนต่อมาก็ได้ไปเซ็นสัญญากับทางค่ายลูกของ YG ซึ่งก็คือ THEBLACKLABEL จากนั้นในเดือนกุมภาพันธ์ 2019 ทางค่ายก็ประกาศว่า SOMI กำลังจะได้เดบิวต์เดี่ยวในฐานะศิลปิน และในวันที่ 13 มิถุนายน 2019 SOMI เดบิวต์ด้วยเพลง Birthday ภายใต้การโปรดิวซ์ของเท็ดดี้ โปรดิวเซอร์ชื่อดัง
I'ma shake it, shake it, shake it like you want my birthday. Ayy.
พร้อมกันนั้นในแทร็ก B-side ก็มีเพลง Out of My Head ปล่อยออกมาพร้อมๆกัน และในปี 2019 นี้ SOMI ก็ยังมีผลงานเป็นส่วนหนึ่งในรายการ Law of the Jungle in Chuk และในปี 2020 ในช่วงโควิด -19 SOMI ก็มีรายการของตัวเอง ผ่านช่อง YouTube ของค่าย ในชื่อรายการ I Am SOMI ก่อนที่ได้คัมแบ็กอีกครั้งในเดือนกรกฎาคม กับเพลง What You Waiting For เพลงนี้เธอมีส่วนร่วมแต่งเนื้อร้องและทำนองด้วย
Tell me what you waiting for. Baby, I've been waiting for you want this time I'm faded. 매일 밤 I'm drunk and
และยังได้เซ็นสัญญากับทาง Interscope Records โดยร่วมมือกับ THEBLACKLABEL เธอจะได้เป็นตัวแทนร่วมกับ Universal Music Group สำหรับการโปรโมทนอกเอเชีย และเพลงนี้ก็ยังส่งให้ SOMI ได้ถ้วยแรกจากรายการ Mnet M Countdown และในช่วง Encore ก็เกิดซีนที่น่ารัก น่าเอ็นดู เมื่อถ้วยรางวัลหัวหลุดออกมา จนพี่ๆแดนเซอร์ต้องเข้ามาปลอบน้อง ต้องบอกว่าน่าเอ็นดูจริงๆ น้อง SOMI เรื่องที่ไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของโซมี โซมีได้สายดำขั้น 3 มาแล้ว แต่ต้องรออายุครบ 18 ปี ถึงจะได้สอบเลื่อนขั้นเป็นขั้นสายดำระดับ 4 และตอนที่อายุครบ 18 ปี โซมีก็ได้ไปสอบเรียบร้อยแล้ว ในช่วงวัยเด็กด้วยความที่เธอเป็นลูกครึ่ง จึงมักจะถูกกลั่นแกล้งอยู่เสมอ
약간 손
เธอยังบอกอีกด้วยว่าไม่ได้มีเพื่อนเยอะ และอยากไปศัลยกรรม ให้หน้าเหมือนคนเกาหลีมากกว่านี้ เธอบอกเล่าเรื่องนี้เอาไว้ในหลายรายการ นอกจากงาน MC รายการ The Show โซมียังเป็น MC Music Bank in Berlin ร่วมกับพักโบกอม เป็น MC พิเศษใน Produce 48 ร่วมกับคังแดเนียล และพิธีกร Idol Battle Likes ร่วมกับชาอึนอู โซมียังเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณา และ brand ambassador แบรนด์ดังๆ มาแล้วหลายแบรนด์ เช่น โคคาโคล่า แฟนตา แบรนด์กีฬา รีบ็อก และบีนโพสปอร์ต แบรนด์รองเท้า นูโว โฆษณากระเป๋า American Tourister โฆษณาเกม Stone Age โฆษณาแอปพลิเคชันทางมือถือ โฆษณาบัตรเครดิต และโฆษณา Nintendo Switch เป็น Ambassador มูลนิธิ Wet Skills และ brand Ambassador Shiseido Korea และรวมถึงแบรนด์แฟชั่นดังอย่าง Louis Vuitton แม้ว่าจะมีเชื้อสายดัชแต่เธอพูดภาษาดัชไม่ได้ แต่เธอพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องปลอ รวมถึงร้องเพลงสากลเพราะมากๆ
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby.
เธอสนิทกับน้องสาวมาก แม้ว่าจะอายุห่างกันหลายปี น้องเอเวอลินน่ารักมาก และครอบครัวของโซมีก็น่ารักทุกคน ทั้งคุณพ่อแมทธิว คุณแม่ซอนฮี และคุณยายของเธอ โซมีเคยถูกวางตัวให้เดบิวต์กับอิจีตอนที่ยังอยู่กับ JYP โดยเธอยังจบรุ่นเดียวกับริยูจินและแชรยองด้วย เราสามารถติดตาม IG ของโซมีได้ตามที่ขึ้นอยู่นี่เลย หลังจากผ่านไปปีหนึ่งเต็มๆ จากเพลง What You Waiting For ในวันที่ 2 สิงหาคม 2021 โซมีคัมแบ็กด้วยซิงเกิล DUMB DUMB อย่าลืมไปรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงกันด้วยนะครับ แม้ว่าเธอจะเคยโดนกลั่นแกล้งและบูลลี่สมัยเรียน แต่เธอก็เติบโตมาอย่างแข็งแกร่ง ทั้งสวย ทั้งเก่งจริงๆ สำหรับจอนโซมี เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของจอนโซมี นี่เป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งของเธอเท่านั้น ที่เราได้รวบรวมมา ใครอยากเสริมผลงานอะไรอีก คอมเมนต์บอกกันได้ หากมีผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ทุกช่องทางของเรา กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อันยอง